Begrow อีออนพลัสสูตรไอออนิก formula นะคะ เป็นนวัตกรรมแร่ธรรมชาติจากประเทศอิสราเอลนะคะ ซึ่งจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยค่ะ ซึ่งเราจะมีสารต่างๆที่ผสมอยู่ใน Begrow อีออนพลัสสูตรไอออนิก formula ทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ อันแรกก็คือกรดฮิวมิกนะคะ จะช่วยกระตุ้นรากให้เดินดี ดึงธาตุอาหารจากดินได้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ในดินด้วยนะคะ อันที่ 2 ก็คือกรดอะมิโนนะคะ จะเสริมสร้างเซลล์ฟื้นต้นไวแล้วก็เพิ่มความทนทานต่อโรคด้วยนะคะ ตัวที่ 3 ก็คือกรดฟิโนลิกนะคะ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้พืชนะคะ ลดการเข้าทำลายของแมลงแล้วก็เชื้อราด้วยนะคะ อันที่ 4 คือกรดกลูตามิกนะคะ ช่วยดูดซึมแร่ธาตุอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้เพิ่มความเขียวเข้มของใบด้วยนะคะ ข้อที่ 5 คือกรดซิตริกนะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเคลื่อนย้ายธาตุต่างๆ ในต้นพืชได้ด้วยนะคะ ตัวที่ 6 ก็คือตัวแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นตัวเสริมสร้างเซลล์ลำต้นให้แข็งแรง แล้วก็ใบตั้งไม่หักง่ายด้วยนะคะ อันสุดท้ายก็คือธาตุรองธาตุเสริมนี่มีครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ในทุกๆระยะนะคะ ปลูกอะไรก็โตไวแข็งแรงนะคะ ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะคะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีนะคะ แค่ใส่ Begrow อีออนพลัสตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยสร้างภูมิต้านทานได้เองเลยค่ะ สามารถใช้ได้กับข้าวโพด ทุเรียน พืชผักสวนครัว ผลไม้ยางพารา พืชไร่ แทบเรียกว่าใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ